อ้าวเพื่อนๆพี่ทิพย์ก็ ทำกับข้าวนะย่างตับนะคะย่างตับย่างในกระทะนะคะ ย่างที่ทำงานนะคะไม่ได้ย่างที่บ้านนะคะ ก็ อยากกินนะคะตับเกลือนะคะอันนี้ตับย่างเกลือนะคะโอ้ยกระทะก็แล่น นะเสียงปั๊มน้ำนะคะตื้อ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  ก็ต้องย่างไฟอ่อนๆนะคะเพื่อนๆมันจะได้สุกนะคะ เอาน้ำกระทะเทฟลอนแล้วก็ใส่น้ำมันนิดนึง ก็ย่างไป กินกับข้าวเหนียวค่ะไม่ได้ใส่อะไรนะคะเครื่องปรุง ชูรสชูรสที่ทิพย์ไม่กินก็ไม่ใส่ ใครชอบก็ใส่ไปนะคะ ทิพย์ไม่ใส่นะคะ ก็ ก็จะย่างไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะสุกนะคะ จะไปกินกับข้าวเหนียวนะคะ ชอบนะคะ ถ้าใครมีฝาก็ปิดฝาไว้ก็ได้นะ แต่นี่ไม่ปิดนะคะ ก็จะ เอาอย่างนี้นะคะ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรค่ะมันกระพริบที่ปิดที่ปิดไม่เดิน ถ้าเราปิดฝามันก็จะสุกไวขึ้นนะคะ จะสุกข้างในนะคะให้ข้างในมันสุก ทำไมย่างตับของพี่ทิพย์มันไม่ไอ้นี่นะคะ ก็หมักเกลือไว้นานนะคะหมักเกลือไว้นานมันจะไม่มีเลือดนะคะ จะทิ้งไว้อย่างนี้สักพักเดี๋ยวก็มาดูกันนะคะ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด ซับสไครบ์กดแชร์ให้พี่ทิพย์ด้วยนะคะ ทิพย์ก็ยังไม่ได้ทำถ่ายทำที่บ้านเต็มที่ ก็ขอไปอย่างนี้ก่อนนะคะแล้วเจอ เดี๋ยวมาถ่ายให้ดูเนาะ อ้าวงานนี้ หน้ากล้องมีปัญหา นี่นะคะ ถ้าเต็มที่เลย
ดูแผลดูสินะ ดูแผลหน่อยสิ
อันนี้ก็สามสิบบาทนะคะเพื่อนๆ ตัวนี้ที่ ที่ย่างอยู่เนี่ย สองขีดหมูสองขีด น่าจะสุกแล้วแหละถ้าสุกมากไปมันจะแข็งนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ ถ้ามันไม่มีน้ำไหลออกมาก็แสดงว่ามันสุกแล้ว แต่ย่างให้แห้งก็หอมค่ะ จะย่างอย่างนี้ก็ได้นะคะที่ใส่ที่เอาไปใส่ลาบนะคะเพื่อนๆใส่ลาบเหนือเนี่ยเขาจะย่างกันแบบ ย่างไฟนะ โอเคนะคะ ขอบคุณที่เข้าติดตามรับชมนะคะสวัสดีค่ะ